ก่อนสิลงไหนเด้อ
ไลฟ์อื่น
ฝากพี่น้องในเด้อว่าอย่าด่ามาหลาย มักเอียงกระเบื้องอันนั้นอันไหนที่มันไม่เจริญหูเจริญตาเราก็ไม่ต้องดูอันไหนที่มันไม่สุภาพเราก็คอมเมนต์เบาๆหน่อยแล้วก็ให้นึกถึงความเป็นจริงค่อนข้างหลักนะครับว่าคือก็เห็นด่ามาอยู่สองสามมือไม่ได้ก็เห็นอยู่ หนึ่งมีการแบบว่าดำรงดราม่าอะไรเงี้ยก็เลยว่าพี่น้องดราม่าอย่างเด้อทุกอย่างมันอยู่ที่ ทุกคนอยากเลือกอยากดูอยากเห็นอยาก ชูด
ช่วงนี้นะคะ กระแสความจิ้นก็แรงไม่มีตกกันแหละคุณผู้ชมสำหรับนะคะคู่ของสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์แล้วก็นะคะพระเอกหมอลำของเราค่ะอย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณผู้ชมขาโดยก็เป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซีนะคะที่แฟนคลับเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าต่างก็ติดตามนะคะโมเมนต์ของคู่นี้อยู่ไม่น้อยแหละติดตามในทุกๆวันกันเลยคุณผู้ชมโดยจากก่อนหน้านี้เองนะคะก็เหมือนจะมีประเด็นดราม่าเบาๆเกิดขึ้นนะคะว่าเอ๊ะบิ๊กกับเบสเนี่ยเขางอนกันหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าสาวเบสเองก็มีผลงานละครนะคะทางช่องวัน 31 ต้องไปถ่ายละครคุณผู้ชมและนะคะก็ยังคงมีกระแสคู่จิ้นนะคะกับพระเอกในละครอย่างหนุ่มแจมรัชตาด้วยเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะมีการนะคะจับสังเกตนะคะว่าเอ๊ะบิ๊กกับเบสเนี่ยพักหลังๆมานี้ไม่ค่อยจะเห็นโมเมนต์คู่กันเลยคุณผู้ชมคะหรือเป็นเพราะว่านะคะเบสเนี่ยไปถ่ายละครหรือเปล่าซึ่งนะคะล่าสุดนี้เลยทางด้านของนะคะบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสเนี่ยทั้งคู่นะคะก็ออกมาไลฟ์สดด้วยกันพร้อมกันนี้นะคะยังมีการชี้แจงนะคะถึงดราม่าที่ผ่านมาด้วยซึ่งนะคะทางด้านของบิ๊กเนี่ยก็วอน FC แหละว่าอย่าดราม่าหลายนะคะมักอีหยังเนี่ยก็ดูอันนั้นอันไหนที่ไม่เจริญหูไม่เจริญตานะคะเราก็ไม่ต้องดูอันไหนที่ไม่สุภาพนะคะเราก็คอมเมนต์เบาๆหน่อยให้นึกถึงความเป็นจริงนะคะไม่ต้องมานั่งดราม่าแล้วอยากเลือกดูใครเนี่ยก็ดูนะคะถ้าวันนี้ไม่โอเคบิ๊กเบสก็ bye bye แค่นั้นคุณผู้ชมนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของบิ๊กนะคะออกมาไลฟ์สดคู่กันกับสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์พร้อมกับพูดแบบนี้นั่นเองก็เป็นว่าแหละอย่าดราม่ากันเลยคุณผู้ชมขาอย่างที่หนุ่มบิ๊กพูดนะคะว่าใครเนี่ยชอบดูอันไหนชอบดูคู่ไหนก็ตามที่แล้วแต่นะคะคนชอบดูกันเลยค่ะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนสิลงไหนเด้อ
ไลฟ์อื่น
ฝากพี่น้องในเด้อว่าอย่าด่ามาหลาย มักเอียงกระเบื้องอันนั้นอันไหนที่มันไม่เจริญหูเจริญตาเราก็ไม่ต้องดูอันไหนที่มันไม่สุภาพเราก็คอมเมนต์เบาๆหน่อยแล้วก็ให้นึกถึงความเป็นจริงค่อนข้างหลักนะครับว่าคือก็เห็นด่ามาอยู่สองสามมือไม่ได้ก็เห็นอยู่ หนึ่งมีการแบบว่าดำรงดราม่าอะไรเงี้ยก็เลยว่าพี่น้องดราม่าอย่างเด้อทุกอย่างมันอยู่ที่ ทุกคนอยากเลือกอยากดูอยากเห็นอยาก ชูด เพราะแล้ววันนี้พี่น้องก็ต้องมานั่งด่ามาอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้ว เจ้าอยากเบิ้งไผ่เจ้ากับเบิ้งถ้าวันนี้ไม่โอเคบิ๊กเบสก็ bye bye แค่นั้นเพราะว่าในโลกใบนี้มีอะไรให้คุณดูอีกเยอะแยะไปหมด 8,000 แพลตฟอร์ม แต่ถ้าเกิดเลือกที่จะ support ต่อก็โอเคต่อไป นะครับผมและเจอกันใหม่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
เร็วมาก
300,000